พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฎฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่แปด เพื่อนใหม่ในโรงเรียน
ซาลาเปาจ้าซาลาเปาไหมจ้าชิมฟรีได้นะทำสดๆใหม่ๆทุกวันเลยจ้า
โอ้ยหิวอ่ะ ฮะ
หิวละสิอ้าวข้าให้
ฮะ ฮะ
ตาละห้อยจ้ะรับไปเถอะแล้วอย่าไปทำงานอะไรไม่ดีไม่ดีเหมือนข้าสมัยก่อนอีกล่ะ รู้ไหม
ครับ งำงำงำอืมอร่อยอืมงำงำ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตข้าก็ได้พบความสงบสุขที่แท้จริงได้สมัยก่อนข้าคิดแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้มีสมบัติเยอะๆเป็นโจรก็ยอมแต่ตอนนี้ข้าเป็นคนใหม่แล้วข้าจะเปลี่ยนการดำเนินชีวิตใหม่ไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน
งำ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 อืม
ในที่สุดอาหยิบก็รู้จักความสุขจากการแบ่งปันและความพอเพียงแล้วสินะ
นั่นสิ ทำงานสุจริตมันก็สบายใจแบบนี้แหละ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่า อาหยิบมีสัมมา สัมมาอะไรนะลืม
สัมมาอาชีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านอาจารย์โผล่มากระทันหันอีกแล้ว
อืม
สัมมาอาชีวะแปลว่าอะไรขอรับ
สัมมาอาชีวะคือการดำรงชีวิตในทางที่ชอบก็คือการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเหมาะสมไม่เป็นโทษกับใครใช้ชีวิตแบบไหนก็ขอให้ไม่เบียดเบียนคนอื่น
ใช่แล้วใช่แล้วข้าจำได้แล้วอ้อแล้วก็ต้องมีความสันโดษด้วยใช่ไหมขอรับ
ถูกต้องแล้วเจ้าปันสันโดษคือความยินดีพอใจในของของตนทำงานได้เงินได้ทรัพย์สินมาเท่าไหร่ก็พอใจไม่เดือดร้อนอยากได้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ของตนมีความพอเพียงไม่อยากได้เกินกำลังที่ตัวเองใช้สอยไม่ฝืนใช้จนเกิดโทษกับตนและรู้จักใช้ของที่เหมาะสมตามฐานะตามความเป็นอยู่ของตนเองเป็นต้น
เข้าใจแล้วขอรับท่านอาจารย์
เรื่องจบลงด้วยดีก็ดีแล้วล่ะอ้อ การบอกว่าทำขนมมาให้พวกเจ้าชิมด้วยเป็นการต้อนรับเพื่อนใหม่
หืมฮิฝีมือข้าเองลองชิมดูสิ
หืม ฮ่าอันนี้สิดูน่าอร่อยกว่าเยอะ อะเจ้ย
<laughs> นั่นมันเจ้าหมอนทองสัตว์เลี้ยงของข้าไม่ใช่ซาลาเปา
โอ๊ ย ข้าจะรู้ได้ไงเล่าโอ้ยเจ็บมือ
เอ้ย
เช้าวันต่อมา
จริงสิ ศิลาเจ้าปันทำภารกิจถึงไหนแล้วนะดูหน่อยสิ
ฟี ฟี ซาลาเปา
เฮ้ยเจ้าปัน
ฟี
อยู่นี่เองมานอนอะไรตรงนี้
ท้องข้ามันแน่นๆอืดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
กินซาลาเปามากไปละสิ
ก็นิดนึงแค่ยี่สิบลูกเอง
ยี่สิบลูก
ยี่สิบลูกกินมากเกินไปไม่รู้จักความพอดีก็แบบนี้แหละสมน้ำหน้าเจ้าแล้ว
ชะมันก็เรื่องของข้าข้าไม่ได้ทำให้เดือดร้อนสักหน่อยนี่ อุ๊โอ้ย
เดือดร้อนพวกข้านี่ไงเดี๋ยวต้องพาไปหาหมออีก
ฮะคงไม่ได้หาหมอแล้วละภารกิจใหม่มาโน่นแล้ว
นี่โรงเรียนข้าเองข้ากำลังจะไปที่นั่นพอดี
ดีเลยพาพวกเราไปด้วยนะ
ไม่มีปัญหาอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
เย้งั้นไปกันเลยเย้เย้เย้
เย้เย้เย้ ไป ไปเถอะนะไปเรียนด้วยกัน เธอกับฉันได้ไปให้ไวไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะ ไป เดินไปที่โรงเรียนด้วยกัน มีความรู้ที่รอให้เราเข้าไปร่ำเรียนฝึกฝนวิชา คุณครูก็แสนดี เรียนสนุกสุขใจทุกที เข้าใจในทุกนาที ถ้าเราอยากเก่งขึ้นกว่านี้ ไปเรียนกันนะเธอนะเธอนะเธอนะมาเรียนกับฉันเธอนะเธอนะเธอนะไปเรียนกันนะเธอนะเธอนะเพื่อนฝูงก็มีมากมาย มาฝึกสมองลองคิดลองค้นลองหาว่าโลกใบนี้ยังมีอะไรมากมายถ้ายังไม่รู้เธอนั้นตัวฉันเรานั้นไปเรียนด้วยกัน ถึงแล้วโรงเรียนของข้า
รออะไรล่ะไปกันเลย เฮ้ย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 จ้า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 
เฮ้ยตาข้าแล้ว อืม ฮึบ เฮ้ยนี่แน่อืมฮึบ ย่า
รอข้าด้วยฮึบ เฮ้ยจะตกจะตกจะตกเฮ้ยแอกโอ้ยเกือบไปแน่ โหยกว่าจะมาถึงได้ไหนว่าอยู่ใกล้ๆไงล่ะกัน
อ๋อใครยังพูดไม่จบอยู่ใกล้ๆแค่สามชั่วโมงถึงน่ะ
นี่มันแกล้งกันชัด
ๆว่าแต่สูงขนาดนี้จะขึ้นไปยังไงล่ะ
นั่นไงพวกเจ้าปีนขึ้นไปก่อนเลย
อ่าต้องปีนอีกแล้วเนี่ยเอ้ยจะเป็นลม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
สู้ๆนะทุกคน
โอ้ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
มาถึงแล้วเหรอ
ทำไมเจ้าขึ้นมาถึงก่อนพวกเราได้เนี่ยขึ้นมาได้ยังไง
ก็ขึ้นลิฟต์มานะสิ
แล้วทำไมไม่บอกแต่แรกแกล้งกันอีกแล้วนะกันเฮ้ยโมโห
น้องใหม่ก็ต้องทดสอบความพยายามกันหน่อยสิโรงเรียนนี้ไม่ได้เข้ามาได้ง่ายๆนะ
จะว่าไปโรงเรียนสวยจังเลยแฮะ
ใช่แล้วที่นี่แหละเหมือนภาพในคัมภีร์เป๊ะแต่สัญลักษณ์ที่เหลือนี่มันอะไรกันนะ
เฮ้ยตัวอะไรมาเกาะหัวข้า
อย่านะอย่าจับสัตว์เลี้ยงของข้ากินนะ นี่ จับได้แล้ว
น้อยนาเจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย
ข้าแค่ตามมาจับเจ้ากอกีฬาของข้าคืนก่อนที่เจ้าแว่นนี่จะจับกินนะสิ
ฮะเจ้าอะไรนะ
เจ้ากอกีฬาเป็นสัตว์หายากในหมู่บ้านเราน่ะมีราคาสูงมากพวกเจ้าอย่าบอกใครนะว่าข้าเลี้ยงเจ้ากอกีฬาเอาไว้ไม่งั้นแย่แน่
ๆเอ๊ะ กลิ่นอะไรอ่ะ
แย่แล้วหาที่หลบก่อน
เฮ้ย
อืม
อืม อืมตรงนี้อีกสักหน่อย
เอ้ยกลิ่นอะไรเนี่ยเวียนหัวชะมัด
เบาๆหน่อยอุดจมูกไว้ถ้าไม่อยากเป็นลมเพราะกลิ่นน้ำหอมนั่น
เฮ้ย
เร็วอุดเร็วอุดเร็ว
น้ำหอมกลิ่นทุเรียนพันปี หอมหอมสดชื่นสดชื่นหมวกขนนกก็นุ่มนุ่ม <laughs> เหมาะกับคนสวยอย่างข้าที่สุดเลย
สาวน้อยท่าทางหลงตัวเองคนนี้คือใครเกี่ยวข้องอะไรกับภารกิจของศิลาติดตามได้ในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย ดูภาพนี้ให้ดีๆนะศิลาในนี้มีปริศนาซ่อนอยู่
ปริศนาอะไรของเจ้าอีกละเจ้าปัน
คำถามก็คือพราวรู้กลิ่นน้ำหอมทุเรียนพันปีได้ยังไง
อืมง่ายมากก็ใช้จมูกดมเอานะสิ
ผิด
เอาไม่ใช้จมูกแล้วจะใช้อะไรกันเล่า
การที่พราวจะรู้กลิ่นน้ำหอมทุเรียนพันปีว่าหอมมากได้ต้องมีฆานวิญญาณคือจมูกกับกลิ่นมาประจวบกันเกิดรู้กลิ่นทางจมูกถ้ามีแค่จมูกไปดมแต่เกิดเป็นหวัดจมูกตันก็ไม่มีทางได้รู้ถึงกลิ่นนั้นหรอกจริงไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับ คำทำคำไทย
ในตอนต่อไปเกิดศึกแย่งชิงนกก๊อกกิล่าพวกศิลาจะช่วยแย่งนกก๊อกกิล่าของน้อยหน่าคืนมาได้ไหมนะเอาใจช่วยด้วยนะครับ
ไป ไปเถอะนะไปเรียนด้วยกัน เธอกับฉันรีบไปให้ไวไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะ ไป เดินไปที่โรงเรียนด้วยกัน มีความรู้ที่รอให้เราเข้าไปร่ำเรียนฝึกฝนวิชา คุณครูก็แสนดี เรียนสนุกสุขใจทุกที เข้าใจในทุกนาที ถ้าเราอยากเก่งขึ้นกว่านี้